เราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่ค่ะก็ให้จอดรถตรงนี้นะก็จะมีร้านขายของ ฝนเพิ่งหยุดเลยเรามา โอ้โหช้อปปิ้งได้กระเป๋าใหม่ด้วยค่ะเดินดีๆนะคะลูกเดี๋ยวลื่นนะ ไป นี่ค่ะแม่ลูกขี้เห่อค่ะได้ชุดใหม่แล้วก็ได้กระเป๋าใหม่แม่ลูกขี้เห่อค่ะ เรากำลังจะไปไร่สตรอเบอรี่ค่ะนี่นั่งวินขึ้นไปเลย โอ้โห ดอกไม้สวยคู่กับคนสวยนะคะ เมลิน
อ่าชั้นบนห้าสิบชั้นล่างสี่สิบ
โอ้โหหลานร้านกินไอติมเหรอครับ สวัสดีค่ะเราอยู่ที่ม่อนแจ่มค่ะไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าเดี๋ยวเราเข้าไปชมสตรอเบอรี่กันนะกับดอกไม้แต่พี่เขาบอกว่าสตรอเบอรี่อ่ะที่มันออกออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเลยพอดีวันนี้ฝนตกก็เลยแบบลื่นหน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเจอสตรอเบอรี่ไหมตามไปดูกันเลยค่ะเสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาท
หนาวหนาว
ไป
หนาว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 
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเลยค่ะไปไปถ่ายรูปกันนะ หนาวหนาว
เราเข้าสวนกันค่ะ
ค่ะ ระวังลื่นนะคะ หันมามองคุณแม่แป๊บนึงค่ะ อ่ายิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ
ทำให้ทำให้มันแบบไม่หนาว
โอ้โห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  ไปเดินต่อไปเลยไปตรงที่เป็นรูปสตรอเบอรี่ค่ะ ค่อยๆเดินลูกมาจับมือแม่ไหม อืม บุกป่าฝ่าดงนะคะ นี่จับมือแม่มาเดี๋ยวลื่น โอ้โหเราจะถึงสตรอเบอรี่แล้วค่ะสตรอเบอรี่ยักษ์ อ่ะไป ถ่ายเป็นคลิปค่ะเต้นหน่อยตึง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 
หนาวไม่หนาวหนาวหนาวไม่หนาวหนาวไม่หนาวหนาวไม่หนาว
หนาวหนาว เขาจะถอดรองเท้า อีกทีอีกทีอีกทีละลันชอบอีกทีครับ โยนอีกทีโยนอีกทีละลันชอบโยนอีกทีครับป๊าป๊าโยนหน่อย
หนาว หนาวไปยังไง
เย้ เย้แข็งแรงก่อนทำท่าแข็งแรงก่อนเลย ทำท่าแข็งแรงเลยแต่ร้านแข็งแรง ใครแข็งแรงโยนเลยป๊าป๊าแข็งแรงหน่อยเร็วป๊าป๊าโยนลูกเลย อึดจึง เย้ไอ้น่ารัก โอ้โห ชี้ชี้ โอ้ยพี่ลินกอดน้องเร็วพี่ลินกอดน้องเร็ว พี่ลินกอดน้องหน่อยเร็ว กอดน้องรันหน่อยเร็ว ฮะกอดน้องรันหน่อยเร็วเฮ้ยดูพี่ลินใส่เสื้อพี่หน่อยดิ น้องอลินกินอะไรคะหนูจะกินอะไรคะลูก กินอะไรคะ
กินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เนี่ยซื้อแล้วป่ะไปกินในรถกัน